ซื้อซินดีซื้อเทสซื้อวาแอดดีพุทธวงศ์อายุ30ปีเป็นคนอยู่นครหลงยังจันเลยเยกิดยูนครอหลงยง,ง,งจันตั้งแต่น้อย่าสู้กับความลำบากเมือ่อยมาได้ทุกมื้อนี้ก็เธอเออภูมิใจตัวเองหลายเฮ็ดทุกมื้อนี้ให้มันดีที่สุดกับเป็นพอ ซินดีซื้อแท็ซื้อว่าแอดดี้พุทธวงศ์อายุ30ปีเป็นคนอยู่นครหลงยง,งจันเลยเกิดอยู่นครอหลงยง,งจันตั้งแต่น้อยมีแอน้องน้ำกันซีคนมาเป็นลูกล่าลูกคนที่สี เฮียนจบวิชาซีพคือเสืมสวยอยู่ศูนย์สะพานมิงลาวอยู่พนทันตอนเฮียนจบสืบสวยมาเปิดห้าเสืมสวยมาก,ก่อนเปิดได้สองปีหลังเศ้าตื่นเศ้ามาลูกมาเปิด้านเปิด้านแล้ววๆ้วากลับไปอาบน้ำแต่งตู แล้วเขาก็่อยได้ไปตลาดไปซื้อเครื่องมาขายออกจากห้านไปตลาดแล้วกลับมาคืนนี่ประมาณเกือบสิบโมงหนึ่งถุกมือแบบซีเลยซีไปจากมาถุกมือแบบซีเลยถามมาเม่อโบกับเมื่อยอยู่แต่ว่าก็ต้องได้สู้ บอกเล่นนี่ใช่มือแล้วรู้มันซื้อไม่ทุกมือเบิดแล้วเขาจะมาซื้อทุกเ้าว่ามาตรักนีอนำ้ำราแดงเขามีวิธีการเรียกูย่างไงมันมีสูตรฉพาะต่ำสูตรต่ำเหาเอาโล่เครื่องจะ หอมนะเด็กแซ่แแอันนี้คือต้อมแล้วไ,มไหมไม่แล้วมันจะไ่เห็ด้วนอะไรนะอันนี้อันนี้โลคือ<า>โลคเฟินบ้<ะ>ประแดงนี้ต้องซื้อทุกมือเลยเกื่ประมาณสองสามมือถ้าบานได้ขายดีก็ซื้อสองมือเสามมืเบิร์ดี

ตอนนี้เขาขายตะมักฮูขายกาแฟขายจินลูกซีนขายน้ำปัน่นขายอยู่บ้านคุณต้องสวากเมืองจันทบุรีแต่ตัวเองแม่นขายอยู่บ้านตัวเองเลย I'm <sweak> ลูกค้ามื้นี้เอาอย่างเอาอย่างตับบูับ,บหมูเฟรเขาค่ลกซนด้วยแบบอะไรอย่างเลยเนะาะนี่ลูกค้าสั่งอะไรมาคัสั่งจิลุกซีนตำข้าวเปียกแล้วก็ตำบบหูทำไมดิพูดดงๆจิลุกซีนตำข้บบาวเปียกตำหู อย่างลูกซีนจืนลูกซีนจืนย่างบทอดทอดลูกซีนอ๋อจืนภาษาห้องจืนภาษาละห้องจืนภาษาไทยเอึ้นทอดหนวดจืนคืองานประจัว่ะแม่นูกค้ามระจำเอ้ยหมุนขึ้นรถหมุนพัดเลือกพัดไปพัดมาก็ได้เออ ดอยสบายดีอีเป็นลูกค้าประจำของร้านพิซซีดีโดยก็มาตลอดแซ่บเพราแบบละหารเป็นยังไงครับได้อยู่แซ่บอยู่ถึงปากอยู่ส่วนไหรมักไม่กินตำเนียสลายสตูว์ทำเป็นตำมะฮงตำมะฮงยังไงด้วยตำปลาตำเอตำเลาวตำเลาวตำกระปุ่นตำยังงงมาก นี่มันต้งตมะฮงมันผิดจัดจานดีได้น้ำปลา้าก็อร่อยโดยซุปปายมยี่ม้านนะไยี่มบานแน่เยี่มบานแน่เยี่มบ้านเยบยยบ้านนแน่ี่มันเขียวอยู่สเนาะเขียวสองสิตำมะฮงกับตำข้าวเปียกตำเส้นข้าเปียกเส้นข้าเปียกแม่นเส้นก๋วยจับยวนลูกค้ามาพิษพิูกค้าตู้นี้ก็คือแบบว่าพิ็พิไปเลย ท่านเปิดประมาณเจ็ดโมงเร้าหาหกโมงเลง

ข้าเข้าสั่งสามซี่ย่างก็ต้องได้เคี่ยวเฮ็ดค mm. นเดียวเพราะว่าต้องให้ทานลูกค้า <S 2> <S 2> ตาม <S <S สองโคกจืดซีนสิก็เป็นสามอย่างต้องแบบเคี่ยวเฮ็ดให้ทานลูกค้าออกซิโดนม้อทกระถนอันเปิดหม้อลวกแล้วก็มา,มา,มาต่าต้องหู้จัดก,การเราต้องต้องให้จังเหนือจังไหนให้มันทันลูกค้าถ้ามเฮาเฮ็ดบ่ปเป็นมากรับทานมันจะซ่าลูกค้าก็ต้องได้หากินดุลจับจับหน้าใส่หลังจับหลังใส่หน้าไปแบปบมันจะกระเจะลืม ลืมใส่หั่นแซนด์วิชมแค่กับลืมแบบเป้่าย่านลูกค้าบรได้กินเพราะลูกค้ากินข้าวตามโมงแต่ลูกค้าก็เข้าใจแต่ลูกค้าเข้าใจเขากระถาบางทีลูกค้าก็มาจัดจานซอยบากทีลูกค้าก็มาคนจิ้นซ้นซอย คือเกาอกีกับต่งข้าวปุ้นลูกค้าสนใจมากินตัข้าวเปียกแมนนันขงขงา้านอาหารของพี่สาวแมนพิ่สา่สาปเทศ เขาขายประเภทของกินซุปพวกปิง้งพวกโมกพวกเจลเป็งไก่ปิ้งปลาแม่ลูกค้าบางคนเขากะมาจัดเองจัดจานจัดอย่างเองลูกค,ค้าวะ่ะ แล้วเตาบางบางมือบางมือกันหลายจนแบบขายน้ำโบทานทางมาเข้ามานั่งกินในาหา้างแล้วก็มาซื้อยูนาา้า้านบางครั้งลูกค้าก็ทูสัง่งไปให้ไปส่งเนาะไปส่งถ้าว่า,ออออายูไก่ก็บอกลูกค้าว่าให้มาเอาเองยูนาา้า้านส่งเองเลยต่ำแล้วก็ไปส่งเองแล้วก็เขี่ยวกลับมา,า้านขายคนเดียวเห็นคนเดียวเลยวนี้คนซอย ก้างเข้าพอลมแหงยานผักก้างมันเจาะหาักผักก้างผักก้างเด็ด,ดผักก้างเด็ดก้างฝุ่นแมน่เพราะว่าถ้าลมมันมาแหงแล้วมันชิ้นให้ผักก้างล็กมันหกักกล้ามเจับขึ้นก่อนซิมาขายสมต่ำเคยเป็นพนังงานทรงเครื่องยูสบายดีเอ็กซ์เพรส มาก่อนาอากาศมาเปิดร้านขายสมถมซอบเอ็ดหาดอยู่แล้วว่าเมื่เกิดไปเห็ดอยู่ห้านฝืดมานี่อากาศพอมาเปิดร้านต่ำของตัวเองมักเห็ดของขินม,งงนมันกกลุ่แแ่งแล้วเห็ดเบีันเมื่อไงอยู่แต่ว่าเมื่อกจะมีแบบมงผักเนี่อยอนะเออแต่ว่ามาเห็ดของตัวเองถ้าว่าลูกค้าเข้าตลอดคือสิบบางทีก,กับโบไเ้ยมีเวลากินข้าวเลยเท่ากับกินข้าวมาตรงเวลา พอลูกค้าเข้าเขาจะมากินเข่าวแล้วก็เล้วหบลูกค้าก่อน ar ลูกค้าเข้ามานางกินก็คือตรงนี้หบลูกค้าจนลูกค้าออกรอยไปกินข้าวเข้าพร้อมกันสามสี่โต๊ะสิอือส่วนใหนกแล้วักสร้างแบบโต๊ะละสองโคกจืดซีนสีแบบเขาจะต้องแบบเออเอาเรียนเก็บไ่ายซื้เข้าพร้อมกันสามโต๊ะสิก็คือเห็นเท่าโต๊ะโต๊ะนี้ต้องได้หกนึงต็นี่ยหนึงตัวนี้หกนึงจะมาเรียนโต๊ะที่เริ่มนับหนึ่งโต๊ะนี้ใหม่หกสีสองใหม่สินะ เท่าตัวบัดเดียวแล้วโตนี่กับซีโบเลยกินสิฮอดมงเข้าไปแล้วเขาซีโบเลยกินนะต้องแบบโตนี้ครบหนึ่งตนี้ครบหนึ่งเต็มหนึ่งแล้วมาเคี่ยวมาโตนี้มเ็ดให้ได้กินวนกันแมนต้องให้ได้กินทุกโต้ที่ว่าเอาสีฮับแต่โตนี้ให้มันแล้วบัดเดียวนี่แล้วโตนั้นกับซีโบเลยกินฮอดมงเขาแอยเวียนแม่เวียนอะไรโตได้แต่ยจะสั่งแบบเพื่อจกินโตกินตำอย่างแน่แต่เคี่ยวแบบตำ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 ให้เขาประยิษฐ์ หาต้นได้กินแบบพวกต่ำห้องต่ำง่ายเนี่ยโบได้ลวกสีกระเที affe, <Yeah. S 2> ่ยวต่ำให้เกษตรกรลวกแบบแบบมันมันโบได้ท่าลวกใดกินที่ว่าเป็นต่ำลวกต่ำเขาเปียกต่ำตอนต่ำอย่างมันต้องได้ลวกต้องได้ใส่หม้อลวกแล้วก็ต้องได้ท่าดุดนี่อะไรหนึ่งตะกี้นะช่วงช่วงก่อนน่ะซ่วงมันเงินโบเพิร์เงินโบขึ้นฮอตสูงแบบนี้นะสิบพันห้าบาทเป็นเงินบาทกับไส้ซาวบาท เปิดห้างต่ำเลยประมาณสองปีหาสองหาสามปีได้เพชรต่ำมะฮงต่ำตะกุ้นต่ำตะทั่วต่ำทั่วไปแม่นพกหนึ่งสิบสองพันกีถ้าเป็นพวกต่ำมีต่ำต้นต่ำเซนเปอรเปียกต่ำลอนแม่นเขาจะขายอยูี่ครกหนึ่งสาวพันกีถ้าเป็นต่ำฮะเลถ้าเอาเป็นยางนี่คกหนึ่งสองหาพันถ้าว่าเอาเป็นรวมทะเลเลยครกหนึ่งสี่สิบสี่สิบพันถ้าเปรเป็นเงินบาทเนี่ยถืออยู่แปดสิบบาท รายได้แต่ละมือ้อก็แล้วแต่มื้อได้ขายดีหรือว่าโบได้ขายดีนะถ้ามื้อได้ขายดีเน่ก็ได้มือ้อสามสี่แสนถ้าว่าโบได้ขายก็สองสามแสนแม่สองสามแสนกีบถ้าตกเป็นเงินบาทก็อยู่ถึกอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย่ามาเมื่อไงโบกับเมื่อ,อยอยู่แต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เฮามากเป็นอาชีพที่เฮามากแล้วเขาเห็นแล้วเขาก็มีความสุขเห็นเขาขายไปละคนอื่นได้กิน่นได้แซบ่บเขากับมีความสุข ถ้าพ่อไซบ่มันกับ่คคอยโพไซว่ารายจ่ายค่าของซีทุกมือนี้มันแพงทุกอย่างมันแพงเบิดมันกับ่คคอยโพไซต้งแต่เงินเฟ้อมาขายเครื่องกับ่คคอยดีปันไดกบคือตะกี้อยากได้ขายดีกัเป็นมาปันกลางบ่ค่อยดีปันไดก็มีผลกระทบ ตเฮ้เอีกแลก้วก็ตลูกค้าเงินเฟอ้อเงินแพยอันนั้นเฮ็ดให้ลูกค้าเขาซื้อแบบราคาสูงห่ได้เขาก็บบาอยากคอยมา,มากินแต่ก็มีลูกค้าประจําอยู่บางคนมันราคาฮาปราับราคาขึ้นแล้วเขาก็บบ่ค่อยากเขามาซื้อแต่ลูกค้าที่เขา้เขาก็เออเขาเข้าใจแล้วเขากมา็มากินปกติถ้ายอดตกว่าแต่ว่าคิดว่าจีขายไปก่อนนั่นแหละสู้ไปก่อน ถึงโบได้ต่มเป้าถึงโบได้ขายดีก็ยากอสิสู้ไปก่อนรู้สึกว่าขายต่ำอันเฮ็ดขายตา่ำนั้นมันเป็นอาชีพที่ตองมากแล้วมันก็ขายง่ายมันโบได้ยุ่งยากอย่างายแล้วก็เลยโบอยากเปลี่ยนไปเฮ็นแนวอื่นแม่นแบบบ้าอยากเฮ็ดเวียกแบบค่า่าเวียกไปเป็นลูกน้องแล้วอยากเป็นเจ้านายเจ้าเองอยากพักกับพักอยากปิดกับปิดประมาณนี้ถ้าบมเด้เมือยง,งกับปิดไว้ ถ้าเมื่อใด้บ่เมื่อยกับปิดฮอหาหกโมงแรงถ้าถึงมันจึงจะได้ตามเป้าถ้าเปืนฮอดคำนะมันก็จะได้ขายไปเพิ่มอีกในตัวเองว่ะมากที่ว่าตัวเองเข้มแข็งบ่ท้อเมื่อยรก็ต้องสู้บ่ท้อถอยกับปัญหาที่เข้ามาในตัวหน้าท้อได้แต่กับบ้ถอยสู้สู้อย่างเดียววิธีให้กำลังใจว่ะจะมีกิจกรรมแบบพวกฟังเพลง เป็นนางลิ้นกับมูประมาณนี้ผ่อนคลายไม่ตืเงเครียดไม่ตืงท้อออ,ทอ,ออกไปหามูหาครูออกไปเปิดว่อ,อยากบ่อยากกันกันโคต,ตรตัวเองอยู่คนเดียวเวลาท้อแมน,<อ>มนไปอยู่ลาไปเอาออกไปท้างนอกไปเจอมูเจ้าคือองค์เทศได้ตืงกันรู้สึกดีขึ้นฝากถึงพี่น้องชาวลาวในช่วงเศรษฐกิจเงินเฟ้อแบบนี้เนาะให้ใช้จ่ายให้มีประโยชน์ขึ้นเนาะใช้จ่ายในแต่สิ่งที่มีประโยชน์แลวก็ ให้รุด่กนในช่วงนี้นะแล้วก็ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะถึงตัวมีค่าอีก็คือกันสรสกีแบบซีก็ต้องประหยัดลงคือกันเนาะเฮาถึงจะอยู่รดในช่วงวิกฤตแบบนี้และสุดท้ายนี้ซินดี้ก็อยากฝากให้ทุกคนเนาะถึงว่าเฮาจะเป็นแบบซีเนาะเวอร์ที่สามเนาะแต่เฮาก็ต้องทีดให้สังคมยอมรับและทีดให้ตัวเอง มีความสุขกับเพื่องพอแล้วบริตุในภัยเดือดฮอนและก็บริตุในสังคมเดือดฮอนมีเตะใุในสังคมเห็นว่าเฮานี่เออเป็นคนหนึ่งที่ว่าในเหตุในเหตุเตะสิ่งที่ดีๆเพราะชีวิตเฮาต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะเฮาต้องสู้อย่างเดียวเด้อถึงจะถึงจะไปก้าวไปข้างหน้าได้แลวก็ถ้าเฮาคิดที่จะเหตุสิ่งใดเฮาต้องเหตุในสิ่งที่เฮาอยากเหตุันถึงจะมีความสุขและมันจะไปฮอดฝันที่เฮาอยากเป็น สำหรับน้องเนาะน้องสาลาผู้นี้เนาะเออแล้วก็เป็นคนขยันถึงว่าสีท่อสีอย่างแล้วก็สู้อาชีพของเราเราเป็นคนดเออุเรานี่สิเป็นประเภทเนักดกระยาเราโบกแค่สายตาคนอื่นเนาะว่าสีเบิ้งเราแบบใดเป็นอาชีพแบบนี้หรือว่าแบบใดกระยาเราเฮ็ดเพื่อครอบครัวถึงพ่อถึงแม่เนาะบัญหายอย่างสีเข้ามากับยาเราสู้มีเวลานะบางเทือเ่ทอ,อแล้วก็ไปเฮ็ดบุญเออเราเป็นคนแบบว่าอ่อ,อนโยนไปทางนี้ซะ แม่ไผ่ซีว้าอย่างเรากะยาเราจะเป็นคนบบตอบโต้เป็นคนสบายสบายบหมักเว้าเห้คนอื่นในนิสัยของเราไงนะปกติของเราโบถือซานะไอเออน้องทุกคนนี่หักเราเด้เราเป็นคนแบบว่าโบใซ้อารมณ์มิแต่ฟังแบบไอเออน้องเว้าอย่างเราก็มีแต่เฮ็ดตามเนาะเฮ็ดตามไอเออน้องนะสวยมากครับ <laughs> งามหลายน้องสาวล่ะทั้งงามทั้งใจดีเดอ้อ <laughs> พุมมใจหลายสำหรับน้องสาวคอยเนาะ <laughs> เอาได้อยู่สองแสนห้าถึงยูห้าร้อยบาทมันกะพอได้อยู่เนาะ ทำเิดมือกับการขายเครื่องแต่ก็โป๊ปปานใดได้มถึงคันบดีมีลูกค้าน้อยลูกค้าหลายเราก็ต้องสู้ต่อไปเฮ็ดเพื่อตัวเองและครอบครัวพ่อแม่นี่แหละเพื่อเขาจะอยู่สุขสบายถึงเวลาเมน่เขาจะเมื่อยสั่ใดเราก็ต้องสู้เลยอดทนหลามส่งคนพ่อแม่แล้วก็อายเอื้อย,อยต่อสู้กับความลําบากเมือ่อยมาได้ทุกมือนี้ก็เถอเออภูมิใจตัวเองหลายฮ็ดทุกมือนี้ให้มันดีที่สุดกับป็่นพอ่อ